สวัสดีครับ ผมวินต้น TikTok นะครับ วันนี้นะครับก็อรุณสวัสดิ์ที่บรรยากาศทุ่งนานะครับ บ้านน้ำก่ำอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับ เขากำลังดำนาเด้อเบิ่งเนี่ยคุณ ตอนนี้เริ่มดำนาแล้วครับ นี่เอาก้าลงแล้วนะครับ แต่ว่า ตรงนี้นะครับเป็นนาของเพื่อนบ้านเนาะนะครับ อ่าเป็นนาของเพื่อนบ้านเพราะเพื่อนดำนาแล้วก็ ต้องผูกหมาไว้เด้อ หมาบักแลนลงไปเหยียบเขาเขาครับ เออ แล้ววันนี้นะครับจะเอา เอาอ่าหัวอาหารเด้อให้งัวเด้อนะครับบ่บ่เอางัวออกดอกนะครับ เนาะบุญศรี กินหัวอาหารเนาะมื้อนี้เนาะเนาะ อืมมองหน้า มองหน้าแล้วอยากกินอาหารเนี่ยนี่ ตัวนี้ท้องแล้วนะครับ เนี่ยเจ้าบุญศรีนี่ท้องแล้วนะครับ ต้องระวังเขานิดนึงนะครับ อารมณ์เขาจะแปรปรวน อันนี้ตัวนี้นะครับ เป็นลูกสาวผม <laughs> คุณแม่ให้เป็นของขวัญนะครับ ในการกลับมาของวินต้น TikTok นะกลับมาสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ ที่มอบให้ผมเนาะที่ส่งมาให้ผมนะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับ อ่ะ วันนี้นะครับ ผมจะเอาหัวอาหารตรงนี้นะนะครับ เป็นอาหารที่ แบบนี้นะครับ ผมจะเอาหัวอาหารเนี่ย อ่า ให้ นะครับ ให้เพื่อนเด้อเป็นหัวอาหารแบบนี้ครับ นี่ เดี๋ยวหาของใส่ก่อน เป็นหัวอาหาร แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห นี่ หัวอาหารนี้นะครับ ผมไม่ได้ซื้อนะครับ หัวอาหารตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเด้อนะครับ เป็นหัวอาหารที่พี่แสงนะครับ พี่แสงประทีปเนาะนะครับ แสงประทีปฟาร์มนะครับ แสงประทีปฟาร์มนะครับ เอามาให้ห้ากระสอบนะครับ ท่าน อ้ายเขาเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาให้กำลังใจผมนะครับ เขาเห็น เพื่อนๆเขาเห็นผมจอยหลายครับ เพื่อนเห็นผมจอยหลาย แล้วเพื่อนแบบ ก็เลยแบบ เออ ก็เลยเอาหัวอาหารมาให้หากระสอบนะครับอยากให้ผมอ้วน <laughs> บอกเลยนี่สิดอก เออ พี่แสงประทีปนะครับ เขาอยากให้ไม่อยากให้ผมเหนื่อยมากนะครับ อยากจะให้ผมเนี่ยนะครับ มีเวลาในการทำคลิปทำอะไรต่างๆ มีเวลาในการสร้างตัวเองขึ้นมานะครับ พี่เขาก็เลยเอาหัวอาหารเนี่ย มาให้ห้ากระสอบพูดเลย ห้ากระสอบเพื่อนๆนะครับ อันนี้ขอบคุณพี่แสงนะครับ ผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับและจากอุบลราชธานีเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ อ่าแล้วก็ พี่แสงเนี่ยเขายังเอาเสื้อมาให้ผมอีกด้วยเอาเสื้อมาฝากผมนะครับนะมาให้กำลังใจผมอีก แล้วก็ยังอุดหนุนครีมผมด้วย <laughs> อุดหนุนครีมเอ็นพิริสนะครับครีมทาผิวนะสองกระปุกเลยนะครับ อุดหนุนได้ราคาเต็มด้วยนะราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับไม่ต่อรองเลยนะ แล้วก็ไม่ลดไม่ขอลดด้วยนะครับนะสองร้อยกระปุกละสองร้อยเก้าสิบเนาะก็ขอบคุณพี่แสงมากๆนะครับและยังพาผมไปเลี้ยงข้าวด้วยนะครับพาคุณแม่ไปเลี้ยงข้าวด้วยขอบคุณหลายๆเด้อนะครับนะ ก็ วันนี้นะครับผมจะเอาหัวอาหารกระสอบนี้นะครับนี่แกะแล้วเนี่ยนะครับให้กับน้องวัวนะครับน้องวัวเนาะอ่า <laughs> เนื้อหนาอยากกินกันแล้วอยากกินกันแล้วแต่ว่านี่ หัวอาหารนี่มีห้ากระสอบที่เอามาตอนนี้นะครับน้องชายผมช่วงเวลาช่วงเมื่อกี้นี่ผมไม่มีแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยนะครับแบบยุ่งมากเลยนอนวันละสองสามสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับหลายวันติดต่อกันแล้วนะครับ อ่าวันนี้ผมก็มีเวลาในการที่จะอัดคลิปนะครับนะ เอายาเอายาให้งัวบ่เอายาให้งัวดอกมันนี้จะเอา เอาหัวอาหารเนี่ยให้งัวแต่ว่าหัวอาหารตัวนี้นะครับมันจะเป็นหัวอาหารที่ไม่ใช่หัวอาหารเม็ดเด้อนะครับเป็นหัวอาหารที่แบบ เป็นผงเนาะนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนลองเทสตัวนี้ก่อนอ่ะลองเทสตัวนี้ก่อนเด้อนะครับเอาตัวนี้ก่อนเลยกัน นางสาวสมใจนะครับตัวนี้เขารู้นะครับนะ เขาเป็นคนรู้นะสมใจนะ เข้าใกล้ได้นะครับตัวนี้ ปลอดภัยตัวนี้ นิสัยดี แต่อย่าไปอยู่ใกล้ก้นมันเด้อนะครับ คือมันดีซนนะเพราะแห้งอ่ะ <laughs> มันอยากกินมันอยากกิน ตัวเล็กอยากกินนะครับหมดแล้วหมดกระสอบแล้วนะครับ หมดกระสอบแล้วครับ เดี๋ยวลองเทสดูก่อน เดี๋ยวมันต้องใส่แนวตักวันนี้ ไอ้ตัวนี้ดื้อนะครับมันชอบมาหัวมันซน อ่า มันอยากดื้อจังหน่อยนะครับกระมังตักไปใส่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กระมังตัก ไปใส่เบิร์ดบาทนี้ เฮ้ย ยังไม่เหลือของ เดี๋ยวผมไปเอาขันก่อน โอ้ อืม ช่างมันหรอกเดี๋ยวนี้ก็ได้ไม่เป็นไรครับ อ่า ใส่กระสอบนี่ก็ได้ อ๋ออย่างนี้ <laughs> เห็นวะ นี่เขาอยากกินแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดู ดีใจดีใจเวลาตักหัวอาหารให้หนึ่งวัวมันดีใจนะครับ อ่าฝั่งนี้ดีกว่า วัวมันดีใจหลายนะครับนะ อืม อย่านะมึง สนด่ากูเลยกูบอกว่านะมึงเนี่ย เออมานี่อ่ะเดี๋ยว บ่อยว่าหารเนี่ยสิบอกให้ อ่ะ สนใจไหมมัน ตอนนี้วัวอ้วนขึ้นเยอะเลยนะครับเขากินไป สองกระสอบแล้วสองกระสอบครึ่งเลยครับนี่ พี่แสงเขาบอกว่าถ้าหัวอาหารใกล้หมดเขาจะเอามาให้เรื่อยๆนะครับ เขาไม่คิดเงินเลยนะโอ้โห ขอบคุณมากนะครับฝากฝากสนับสนุนพี่แสงประทีปด้วยนะครับนะขอบคุณมากนะครับที่ ทำให้ผมแบบไม่ได้ต้องออกไปตัดหญ้านะครับช่วงนี้ก็หาหญ้าหาหญ้าลำบากด้วยครับพี่น้องช่วงหน้าฝนนี่นะครับ เอางัวออกก็ไม่ค่อยได้นะครับนะ อ่าต้องไปหาตัดหญ้ามาให้งัวแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นน้องน้องไส้ครับไปตัดมานะครับน้องไส้ก็ นะครับแต่ช่วงนี้ก็มีเวลาหลายขึ้นเนาะนะครับได้พอได้หัวอาหารตัวนี้นะ อ่า โอเคเขากินแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมถ่ายกล้องกล้องให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับ อ่า อร่อยนะครับผมรู้ว่าวัวมันอร่อยมันถึงกินนะครับถ้าวัวไม่อร่อยมันไม่กินนะโอเคปะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอา อ่าอาหารให้วัวแล้วนะครับนะ นะครับผมจี เนี่ยมันจีบ่มีเวลาโฟกัสมันจีบ่แล้วจักเทื่อครับพี่น้อง <laughs> ไปแล้วครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจด้วยครับขอบคุณหลายๆด้วยครับสวัสดีครับ